มาเชียงรายครั้งนี้ก็เลือกที่จะพักที่โรงแรมเชียงรายนะครับ ผมจะพักอยู่ที่นี่สองคืนนะครับ ก็จะเป็นภาพในช่วงเวลากลางวัน บริเวณถนนด้านหน้าโรงแรมนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับหอนาฬิกา ก็ มาถึงโรงแรมเชียงรายก็หลังสามทุ่มแล้ว บรรยากาศภายในโรงแรมเขาก็ดูตกแต่งดูสวยงามดีนะครับ เท่าที่สังเกตดูเหมือนกับว่าโรงแรมเนี้ยจะเป็นโรงแรมที่เก่าแก่นะครับ เพราะว่าสังเกตดูจาก พื้นห้องแล้วก็เหมือนจะเก่ามากๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังรักษาความสะอาดไว้ได้ดีอยู่นะครับ ห้องพักเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะ ภายในห้องพักของโรงแรมเขาก็จะมีชา มีกาแฟ มีขนม ให้ฟรีนะครับ อ่า ก็มีกาต้มน้ำร้อนอยู่ด้วย มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ก็มีไม้แขวนเสื้ออยู่ห้าอัน ก็ดูแข็งแรงดีไม้แขวนเสื้อ ห้องน้ำเขาก็ดูสะอาดดีนะ ขนาดว่าเป็นโรงแรมเก่าที่เปิดมานานแล้ว ก็ยังรักษาความสะอาดไว้ได้ดีอยู่ แต่พื้นห้องก็อาจจะดูเก่าไปนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่งในช่วงเวลาเช้าๆนะ แต่ก็แปลกนะเวลาเช้าๆอาคารของโรงแรมเนี้ยมันจะเป็น อีกสีหนึ่ง